ไปดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะหนุ่มไรเดอร์มาร้องทางสายไหมต้องรอดค่ะถูกทหารอากาศขับรถชนชนแล้วหนีให้ดูคลิปภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ กล้องวงจรปิดจะเห็นมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายแล้วถูกชน หลังจากนั้นกระบะคันนี้ขับไปเลยเป็นกระบะโตโยต้าสีขาว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ 8 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราได้พูดคุยกับคนเจ็บคือคุณปวเรศอายุ 32 ปีบอกว่าวันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งงานช่วงเวลาตี 2ที่งานเกษตรแฟร์ตามเส้นทางถนนงามวงวานมุ่งหน้าวิภาวดีก็ขับขี่มาตามช่องทางด้านซ้ายขี่มาปกติเลยจู่ๆมีรถยนต์ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนขับมาชนท้ายทำให้รถมอเตอร์ไซค์ล้มหลังจากนั้นถูกลากล่างไปกับพื้นถนน ทางคุณปวเรศบอกว่าเขาสลบ จนมีรปภ.ของคอนโดเข้ามาปลุกถึงรู้สึกตัวแล้วก็ช่วยโทรแจ้งกู้ภัยให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะรปภ.เข้ามาช่วย
โอ้
รถยนต์ของคู่กรณีหลังจากชนแล้วก็คือขับหนีไปเลย รถมอเตอร์ไซค์ของเขาได้รับความเสียหายอย่างหนักบริเวณด้านท้ายพังยับไม่สามารถขี่ได้ นี่รถผู้ก่อเหตุ หลังจากนั้นค่ะปวเรศเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลโชคดีที่ไม่เป็นอะไรมากมีอาการฟกช้ำตามตัวทั่วร่างกายแล้วก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สน.บางเขนเนื่องจากคู่กรณีหลบหนีไป ทีนี้พอออกจากโรงพยาบาลก็ไปไล่กล้องจรปิดตามจุดต่างๆไล่เป็น10จุดก็ได้หลักฐานเป็นคลิปวิดีโอภาพกล้องจรปิดตอนที่เกิดเหตุ ทางคุณปวเรศนำหลักฐานไปให้เจ้าหน้าที่ของสน.บางเขนเพิ่มเติมแล้วก็ให้ญาติช่วยกันโพสต์เพื่อจะตามหาคู่กรณีเป็นกระบะคันนี้อยากให้มาช่วยรับผิดชอบ ผ่านไป5วันค่ะญาติคนก่อเหตุโทรติดต่อมาต้องการจะนัดไกล่เกลี่ยชดใช้เยียวยาค่าเสียหายหลังจากนั้นทางปวเรศบอกว่ามารู้ว่าคนที่ขับกระบะคันนี้เป็นข้าราชการยศพันจ่าอากาศเอกสังกัดทหารอากาศปวเรศยื่นข้อเสนอไปให้ทางคู่กรณีชดใช้ให้ซื้อมอเตอร์ไซค์คืนให้คันหนึ่งแล้วก็มีเงิน 200,000 บาทแต่ทางคู่กรณีต่อรองทางปวเรศก็ยินยอมงั้นเปลี่ยนจากซื้อใหม่เป็นซ่อมมอเตอร์ไซค์ให้ก็แล้วกันแล้วเงิน 200,000 ก็ลดลงมาเหลือ 150,000 ทีนี้ทางคู่กรณีบอกว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาครอบครัวก่อนอีก3วันจะให้คำตอบแต่สุดท้ายแล้วไม่ติดต่อกลับมาเลยปวเรศเกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะเนื่องจากคดีไม่คืบหน้าแล้วก็ทราบมาว่าพันจ่าอากาศเอกนายนี้มีญาติพี่น้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เลนซ้ายปกติแล้วมีรถกระบะมาชนท้ายผมแล้วก็ไม่ลงมาดูไม่ลงมาช่วยนำส่งโรงพยาบาลขับหนีไปเลยครับก็ตกใจครับแล้วก็มีคือสลบไปด้วยตอนนั้นครับเอาเราไปเอ็กซเรย์คือมีอาการปวดคอเจ็บหน้าอกแน่นหน้าอกเวียนหัวปวดตามตัวตามเอวครับที่ตำรวจเขาบอกว่าในส่วนของผมเขาดำเนินคดีแล้วแต่ส่วนทางคู่กรณียังเงียบอยู่เลยผมก็ไม่รู้ว่าผมเป็นคนหาหลักฐานไปให้ตำรวจเองก็ไปไล่กล้องวงจรปิดตามท้องถนนนะครับทำเองหมดเลยครับต้องออกจากโรงพยาบาลมาไล่เองครับเจ้าของรถเป็นผู้หญิงเปิดโรงเรียนเนสลี่ครับถามเขาเขาก็บอกว่าสามีเขาเป็นคนขับเราก็เช็คแล้วซึ่งสามีเขาก็ยศผอ.ครับน่าจะทำงานอยู่กองบินวิทยุการบินครับก็อยากให้มา ชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาการขาดรายได้ที่เราขาดไปเพราะตอน ใช่ครับอยากให้มารับผิดชอบครับ แล้วก็อยากฝากให้ ตำรวจสน.บางเขนนะครับขออนุญาตพูดเลยครับทำคดีแบบตรงไปตรงมาครับแล้วก็ดำเนินคดีให้ไวเพราะตอนนี้เหมือนคดีล่าช้าครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ ทีนี้เรื่องนี้นี่ทางฝั่งของคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะครับเป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดก็บอกแบบนี้ฮะบอกว่าไอ้คลิปหลักฐานมันก็ชัดเจนนะว่าวันที่8กุมภาพันธ์68 ตี 2:42 นาที กระบะเนี่ยไปชนท้ายเขาแล้วหลบหนีไป สาเหตุที่หลบหนีเนี่ยสงสัยว่าเมาหรือเปล่า อย่างไรก็ตามนะครับคดีชนแล้วหนีศาลจะลงโทษจำคุกทันทีไม่รอลงอาญา จึงอยากแนะนำนะครับว่าให้ทหารอากาศท่านนี้เนี่ย ก็เรียกว่าที่เป็นคนขับนะฮะรีบเข้ามาเจรจาไกล่เกลี่ยและก็เยียวยาผู้เสียหายเขาซะ เพราะต้องเห็นใจผู้เสียหายเขาด้วยที่เขาเองเนี่ยประกอบอาชีพไรเดอร์หาเลี้ยงครอบครัวรถมอเตอร์ไซค์ก็พังเสียหายทั้งคันตอนนี้ไม่มีรถออกไปหากินแล้ว อยากให้มาเยียวยานะครับเพื่อบรรเทาผลทางคดีเพราะจำนวนเงินที่ผู้เสียหายเขาเรียกเนี่ยมันก็เป็นจำนวนเงินที่ไม่ได้มากมายอะไรก็ถือว่าสมเหตุสมผลเพราะผู้เสียหายทำงานมีรายได้ทุกวันนะครับการเยียวยาเนี่ยจะต้องมีการเรียกร้องตามจริงที่ขาดรายได้ส่วนทางคดีนะครับตนเองจะมีการประสานกับทางผู้กำกับสน.บางเขนให้ช่วยติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้นะครับให้กับทางผู้เสียหายกังวลใจแล้วครับคุณผู้ชมครับบอกว่ากลัวคดีจะไม่คืบหน้าเพราะเหมือนกับมีญาติเป็นตำรวจด้วย ลองฟังเสียงดูครับ
เยินขนาดนี้ มันพังเยอะนะครับ ข้อแรกเนี่ยอยากให้เข้ามาคุยกับเขา มาเยียวยาเพื่อบรรเทาผลร้ายนะครับบรรเทาผลทางคดี
เมื่อกี้ผมส่งให้พี่คนนู้นไปแล้วครับ
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยเขายังไม่ได้มาให้เรามาเยียวยาชดเชยให้เราเลยใช่ไหมครับ
ครับบาท หนึ่งก็ไม่ได้
บาทนึงก็ยังไม่ได้เลยโอ้โห
ครับ
ต้องรีบเข้ามาคุยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวพอพนักงานสอบสวนเขาสรุปสำนวนแล้วเนี่ยเดี๋ยวส่งศาลเนี่ยอาจจะติดคุก มันก็จะเสียการทำงานเพราะว่าคุณเป็นข้าราชการด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ คือแล้วยิ่งพอมารู้ว่ามีคนในครอบครัวเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเนี่ยเขาก็เกรงว่าจะไม่ได้รับความยุติธรรมนะครับแต่ว่าอันเนี้ยผมยืนยันนะครับว่าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครทุกคนก็อยู่ใต้กฎหมายเดียวกันทั้งนั้นนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมประสานท่านผู้กำกับ
ครับ
สน.บางเขนนะครับ ท่านพันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ไป ก็ขอให้ท่านเนี่ยเร่งรัดติดตามความคืบหน้าทางคดีนี้ให้ผู้เสียหายด้วยนะครับ
ครับ
นี่ครับคุณเอกสายไหมต้องรอดนะครับ
เห็นทะเบียนไหมคะมองไม่ชัด
ตอนนี้เขารู้แล้วครับว่าเป็นของใครเป็นรถใครรู้แล้ว
นี่อันนี้ชัดเจน
เนี่ยนะ9กข 4775ตำรวจก็ตามเจอแล้วนะ
ค่ะ
ว่าเป็นรถของทหารคนหนึ่งเป็นรถของเมียผัวมาขับ นะครับเอาโอเคก่อนพักเบรกนี้